9 ข้อน่ารู้ ไหว้ขอพรไอ้ไข่ ณ วัดเจดีย์ 9 จุดที่ต้องไปไหว้เพื่อสิริมงคล เสริมบารมีโชคลาภ น้อยคนจะรู้ 1. เดินไปที่อุโบสถ ทางเข้าจะเจอจุดคัดกรอง มองหาจุดบริการดอกไม้ธูปเทียน อยู่ด้านขวามือ ลึกหน่อย และห้ามทำพิธีอื่นๆ ที่ไม่ได้รับอนุญาตจากวัด ไม่ว่าจะเป็นบวงสรวงหรือปลุกเสกใดๆ 2. เดินกลับมาที่พระและรูปปั้นไอ้ไข่ใกล้ๆ ยังไม่ต้องจุดธูปก่อน กันไว้เวลาคนเยอะๆ เดี๋ยวธูปไปโดนคนอื่น และระวังของคนอื่นมาโดนเรา 3. มองหาบทสวด ต่อด้วยสวดตามนี้ 3 บทสวด กราบพระรัตนตรัย นมัสการพระคุณเจ้า นะโม พระคาถาเรียกชื่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ อิติ อิติ 4. วางดอกไม้ในพาน และไปจุดธูป3 ดอกสำหรับบนบาน ใกล้ๆมีที่จุดไฟอยู่ แล้วอธิษฐานขอพรไอ้ไข่ ขอให้สมหวังตามความปรารถนาทุกประการ 5. ถ้ามาช่วงปี 2563 นี้ จะมีแผ่นทองให้ แผ่นทองนี้อย่าไปติดข้างล่างหมด ให้นำไปติดข้างบนอุโบสถชั้น 2 จะมีลูกนิมิต 9 ลูกให้ติดอยู่ ไปเถอะครับ คนส่วนมากไม่ได้ขึ้นไป ถ้าขึ้นลำบากสำหรับคนแก่ ก็มีลิฟต์ให้อยู่ด้านล่าง ข้างในอุโบสถวัดชั้น 1 ใช้ได้ครับ สะดวกมาก ขึ้นไปข้างบนแล้ว เย็นสบายมากๆ ไม่ร้อนเลยครับ แอร์ไม่มี แต่ก็แปลก เย็นสบายมาก 6. กราบพระประธานหลวงพ่อเพชร ที่อยู่ในอุโบสถชั้น 2 ต่อเลยครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่าน สาธุ 7. ถ้าหมดช่วงปิดทองฝังลูกนิมิตแล้ว ตามหลักต้องไปไหว้ไอ้ไข่องค์จริงองค์แรกก่อน โดยจะอยู่ด้านล่างชั้น 1 สามารถไปขอพร รูปแต่ตัวรูปปั้นไอ้ไข่ได้ แต่ห้ามติดทองเด็ดขาด ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ของวัดมายืนดูให้ และสามารถสอบถามได้ตลอดเวลา สังเกตจะมีป้ายห้อยคอบอกชื่ออยู่ครับ 8. สิ่งที่ต้องไปกราบไหว้ให้ได้คือ พระพุทธรูปหลวงพ่อองค์ดำ สีดำ เป็นพระพุทธรูปที่อยู่คู่กับวัดไอ้ไข่มาช้านาน ถือเป็นพระรองด้านซ้าย เป็นของกษัตริย์ตั้งแต่โบราณ เป็นคนสร้างขึ้นมา ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ ต้องมากราบให้ได้ 9. ไปไหว้เจดีย์เล็กๆ เจดีย์แรกของวัดที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญมากๆ อยู่ด้านหลังอุโบสถที่ไอ้ไข่อยู่ สังเกตได้ว่าจะมีการสร้างโดมทรงลายไทยไว้ให้อยู่ในตู้กระจก เดินอ้อมไปข้างหลังได้เลยครับ ไปกราบไหว้เสริมบุญบารมีกันได้ สาธุ ขอได้ ไหว้รับ
ไม่จ้าองค์นี้ห้ามปิดทองนะคะ เป็นองค์ปรางไก่องค์แรกนะคะ ที่แกะสลักด้วยไม้นะคะ ห้ามปิดทองนะคะ จับกันเบาๆ แตะกันเบาๆนะคะ ไม่จับนานเพื่อให้คนอื่นได้ทำกิจกรรมด้วยนะคะ ถ้าเรามาขอพรมายืนจับอยู่ตรงนี้ คนอื่นกันนิดนึง แตะกันคนละนิดจับกันคนละนิดเพื่อให้คนอื่นเขาได้จับด้วย